สวัสดีครับผมอยู่กับบักทองโฮมสแตร์ครับผม
สวัสดีครับผมเต็งห้องสแต็กครับผม
ครับวันนี้สิพามาเบิ่งซาวเช็คครับซูโม่แบนด์ครับวันนี้มาเล่นดนตรีครับ
ไปไป คือถือเฮือนแต่วันนี้เบียด
ถือชีวิตเพครับ
<laughs> ไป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 
เด่นเป็นเด้เด่นเป็นเด้
งานยังครับงานยัง
เด่นเป็นเด้
งานยังครับงานยัง งานยังมื้อนี้
หัวออกดูครับ
เออคือคักแต่ว่า
ว้าวลูก
ไปเนี่ยครับนักดนตรีเฮามีไผเนี่ย
อาจารย์นี่ครับผม
นี่ครับอาจารย์นี่ครับ กีตาร์คืองามแท้อาจารย์โอ้ไฟไหม
ของปลอมของปลอมเอาของปลอม
ไปต่อ ผู้ใดผู้ใดหากันอยู่ครับ
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่
จานแบงครับจานแบงซอยจูครับ
ใช่
โอ้ยโยว่าโยว่าโยว่า
จานแบงซอยจูครับ
แม่งตัวเล่นยังมื้อนี้เล่นยังเล่นยัง
เย็นบอกครับผม
จานแบงซอยจูครับ
ฮะอินบ็อก
ครับผม
อินบอกคือหยังอินบอก
เครื่องฉันเครื่องฉัน
เออกันจัน
จานแบงซอยจูครับ
ทองดวงวัดมึงกันนะ
ไปไปไปต่อไปอันนี้
ไอ้ไอ้ดังมัน
ฮะ
อ๋อคือบ่ดัง
บ่ดังครับ
คือบ่ดังทอง
มันทัน
มันเป็นบ้าครับ
คือบ่ดัง
มันเป็นบ่าครับ
ดังมันดังแมบ
มันเป็นบ่าเป็นบ่า ครับผมถ่ายเบิ่งตอนเช้าเช็คด้วยครับ
เออเออครับครับครับ